ด้านหน้า ไหนมามี นี่ นี่ใช่ไหมคะวิปสกิน ดีไหมคะ มันดีไหมคะ ดีมากไหมคะ พี่เจคะ คนซื้อวิปสกินเขาไงคะ รวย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 พี่เจวิปสกินดีไหมคะ มากไหมคะ สมควรซื้อไหมคะ โอเค เยี่ยม เยี่ยมเหรอคะ ชูเลยชูให้เขาดู โอเค
และ เอาหมา
ป้าอุก็ได้อ่ะป้าอุ
ปะอุปะอุ
อ่ะพี่เจเรียก
เอาปะอุขอบคุณค่ะ
โอ้โห ป้าอุคุณครับโอ้ป้าอุตายไปเลยอย่างงี้ โอ้โห
พี่อุบอกว่าพี่อุเถอะ
อ๋อเห็นไหมป้าอูบอกว่าตายคาจอแล้วลูกรักมากๆอ่ะมีชื่ออะไรอีก อ่า
พี่ปุ๋ยอะพี่ปุ๋ย
พี่
เดี๋ยวพี่ปุ๋ยได้
เจเจอุ้มพี่ปุ๋ยได้เหรอ
โอ้พี่ปุ๋ยได้เหรอคะ คนไหนพี่ปุ๋ยเนี่ยหนูรู้เหรอ
จริงอ่ะเจเจมีคนให้ติมน้องด้วย พี่เจอยาก999
เปิดครับ
ขอบคุณครับ
เปิดครับโอ้ย TikTok Pay ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับตะกร้าสุดท้ายสำหรับ Payday ของเราเซ็ตมัสคาร่าคิ้วมัสคาร่าตาแล้วก็ที่